สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาดูกันนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นรุ่น iPad Air สี่ นะครับ ตัวเครื่องมีอาการ หน้าจอนะครับกระพริบนะครับ สลับสีกัน สีฟ้าสีเขียวตลอดเวลา ข้างในนะครับ หน้าจอสีเพี้ยนเลยนะครับ ภาพกระพริบไม่หยุดเลย แบบนี้ต้องเปลี่ยนหน้าจอแสดงผลใหม่เท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องโมเดล เอ สอง สาม หนึ่ง หก รุ่นนี้จะเป็นจอชุด ต้องเปลี่ยนจอทั้งชุดเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแกะกัน อันนี้ก็ทางร้านนะครับกำลังทำการแกะตัวหน้าจอออกเพื่อจะเปลี่ยนหน้าจอใหม่ โดยการใช้ความร้อนที่เหมาะสมนะครับ ดู ด้านล่างนะครับ จะไม่ทำให้อะไหล่หรือว่าชิ้นส่วนภายในเสียหาย หลังจากแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการ เอาซิงค์ออกไขน็อตออกนะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนตัวหน้าจอใหม่ เราก็ทำการใส่หน้าจอใหม่นะครับ แล้วก็ปิดซิงค์ครอบกลับเหมือนเดิมนะครับ พร้อมไขน็อตกลับทุกจุด ทุกเครื่องที่ซ่อมกับทางร้านไปนะครับ จะมีการรับประกันโดยการติดวอยไว้ภายในด้วย หลังจากติดวอยเรียบร้อยทำการใส่กาวขอบกลับนะครับ เพื่อที่จะทำให้หน้าจอกับตัวบอดี้แนบสนิทกันเหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับใช้ตัวหนีบช่วยนะครับ เพื่อให้หน้าจอกับบอดี้แนบสนิทกันให้ได้มากที่สุด หลังจากกาวแห้งเรียบร้อยแล้วเรามาลอง test กันดูนะครับ หน้าจอสีสันสวยงามเหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ หน้าจอสวยงามเลย สีไม่เพี้ยนแล้วนะครับ หน้าจอไม่กระพริบแล้ว เราลอง test ฟังก์ชันพื้นฐานกันดู Wi-Fi ได้ บลูทูธได้ ระบบเสียงทำงานปกติ test ระบบสัมผัสกันดู ระบบสัมผัสลื่นไหลเหมือนเดิม test สแกนลายนิ้วมือ สแกนได้ปกติ กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ เพิ่มลดเสียงทำงานปกติ ยังไงถ้าลูกค้ามีอาการประมาณนี้สนใจติดต่อทางร้านได้เลย ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วย สวัสดีครับ โอเค